คุณเฒ่าบัวสีตัวเนี่ย
จังว่าไปเนาะว้ายโอ้ย
เฮ้ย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 ยังวะนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่อย่างละแม่
โอ้ยโอ้ยองค์ชายหม่อมฉันถวายบังคมเพคะองค์ชาย
ข้อสุขจงมีแก่เจ้าเถิดคุณเฒ่าบัวสี
ซิลินเจเลน
โอ้ว่าแต่องค์ชาย ลงมาเดินอย่างตลาดนัด มีธุระอันใดเหล่าเพคะ
แล้วก็ว่าสิมาซื้อเสื้อผ้าร้านเจ้าแล้วคุณเฒ่า
อ๋อมาสู่เสือมาสู่เสืออ๋อองค์ชายเพคะหม่อมฉันน่ะ มีเรื่องเนี่ยนะไม่รู้จัก ในฐานะที่ไม่ได้เจอกันนาน
จ้ะ
เรื่องอะไรกันล่ะคุณเฒ่า
ลาลาอืมนี่คือลูกสาวของหม่อมแสดงนะเพคะ
เสด็จพี่ลูกสาวคุณเฒ่าบัวสีงามงามอีหลีเสด็จพี่
โสดนะลูกนะ โสดนะลูกนะ จัดการเลย จัดการน้องเร็วๆ
ถวายบังคมไปค่ะองค์ชาย
ต้องมาถวายตำมาถวายตำเถอะบัดนี้
ถวายตามเสด็จพี่ เอ้า
โอ๊ยองค์ชายหล่อหล่อ
รอยอีหลีติ
อืม
ล่ะมึงต้องเอาให้ได้เด้อบัวองค์ชายมึงจะได้ มีเงินมีทองมึงจะได้กูนะ
แน่นอน
เอาให้ได้
ผู้ชายอะไรอะล้อหล่อล้อหล่อหล่อขี้แตกขี้แตกอันนั้นสำแคนหรือเปล่า
โอ้ยาว
อันนั้นสำภาหรือเปล่า
ว้าว
บายบายบ้างแน่ว้าย
เอ้าเสด็จพี่เอ้าคือยิ่งอย่ามือมือไว้
โอ้ย ยังวะนี่
ว้าย
เถอะเสด็จพี่
ไม่ยัง
เต็มมือเลย
อีหยังเต็มมือ
ถือว่าเต็มเต็มๆเลยเสด็จ
นี่แล้ว
แม่นางน่ะน่ะ
พี่
โอ้ย
เอาเงินออกเห็นแต่ปากคอกัง
ว้าย
ก็เป็นลักษณะนี้แหละ
ลา ยายอยากกินตัวปลาคอ
โอ้ย
โอ้ย
จักเป็นหยังดอก
อมก็ได้ค่ะ
แนะนำตัวแล้วมาเสด็จพี่
แนะนำตัวเลยน้องละ
เราน่ะมีน้ำอยู่แล้ววงใช้จักรพันธ์แล้วเจ้ามีชื่อเสียงเรื่องน้ำมาจะได้กัน
หม่อมฉันซื้อบัวพันธุ์ไปคะ
มอมฉันบัวโป่งเพคะ
โอ้ยเนาะ
บัวแบ่ไปค่ะ โอ้ยซุ่มเอาจะได้จะสิมาสูดสูดกัน แนวบ่พ่อว่าก็อย่าว่าอะไรใหญ่โอ้ มันบ่คือบัวแบ่บัวแตดดอก
ไปยัง
คอยว่ามันซากศพไดโนเสาร์
เอาละ
อีหาเอ้ยเขาถามพี่อีบัวพันธุ์พี่เจ้าของยาสิริเซนเลน
โอ้เหรอ
เออ
ไปนั่งไปอีบัวลิง
ว้ายบัวลิง
ว่าแต่บัวพันธุ์น่ะมีสู่มีแฟนไป
กัดมันเป็นไข้หวัด
บ่ท่านนี้
ไตซะบ่ซุ่มนี่
บัวผันน่ะโสดอ่อยต่อยเป่าสำหน่อยกับบ่มีเพคะ
ครับอีหลีบ่น้องลาเสด็จพี่สวดเสด็จพี่
ผู้ให้หลาย
แม่
ดีเลย
บ่มีผู้
แม่
น้องละ
เอา
จ๋าลิงตาสวดแม่
โอ้ ย
แน่แน่แน่
แม่แม่มึงจังไหนเดี๋ยวนี้เอ้ยก็ยังมาเอ้ย
เอาเจ้าเป็นแม่ข่อยได้
มันจะได้เจ้าว่า
ว้
ล่ะ
แม่แม่
ายอย่ามาจังสาร
เป็นเรื่องอะไรกันล่ะเสด็จพี่
สิหาพ่อไหมให้นี่
อือว่าแม่แม่เลย
อุ้ยผู้ขี้ห้าหีหมอยนี่จะได้
ไอ้เบิ้งหลาน
โอ้ยมาแล้ว
จังหวะจังสัน
องค์ชาย เมื่อกี้นี่หลานมันบ่หูจักความไปคะ
แมนค่ะ
โอหลาน พระกษัตริย์และพระองค์ลงใจไปที่ละถอนให้ใจหล่อลำจองจากสิว่าไปคำใดไม่เคยมีความหัก ยากบ่นอวิชานี้
เออ
บ่อยากเลยไหมคะ
มันเต็มที่แล้วทางอาย องค์ชายยังบ่อยู่ สู้บ่มีอยู่เฟือ เมียบ่มีอยู่สอดเป็นนอนได้บ่อิ่มตา
โอ้ย
เก้าแผ่นดินสิบแผ่นฟ้า แนวมีค่าคือความหัก มาคำเดียวบ่ล้วนเล่ยากในมือไปสาวอุ้ม
บัวพันธุ์คุ้มสติตาหังห่วงภาวัง ยังว่าบุญ
ว่าตามเพจลงแล้ว
เอ้ยก็สิว่าบุญตำแท้
องค์ชายไหมคะ
จ้า
มันเป็นตะหยอกดีท่านี่ไหมคะองค์ชายโอ้ย
เดี๋ยวจะไปหยอกนะน้องละ
หมอมฉันลืมโตไปคะ ย่านองค์ชายกว่าน้ำคุณ กินแล้วนี้พินเจอเจย คือโองเยยหมูกา ทานั้นดอนคนละสัน บัวพันตำองค์ชายสูง
พี่บ่เคยคิดจากสายดอกบัวพัน
หลังคามุงวิชัยย้อนน้องเป็นคนจนเอออาย
แม่นผู้ใดพาเว้าเจ้าเอาหยังมาว่า
กับบัวพันนี่ล่ะ
บ่มีหงส์บ่มีกาคำว่าบ่แบ่งสันบ่มีขันยศถา
ย่านพี่มาลวงหล่อ ตัวผู้หญิงคือชายอื่นโอ
พี่บ่ตัวดอก
เสียเงินแสนเงินหมื่นบอกคือเสียความหักทิมย่านใช้ต้ม แล้วปล่อยวางเอยเด้อพี่เอ้ย
โอ้ย
สู
โอ้ย
เพียงผัว
ตำแห้งแต่
องค์ชายไหมคะ
ดึกแห้ง
เจ็บดี
ย่านแต่มาตัวเล่นพ่อได้เสพกลับมาคุณ ต้นทุนของความหักส่วนที่สะสมใดนะเพคะองค์ชาย
เออ
บัวพันธุ์นี่บัวพันธุ์สบายใจได้เลย พี่น่ะสิบ่มีใจให้ไผอีก ถ้าบัวพันธุ์น่ะยอมแต่งงานกับพี่
ฮะ
ฮะ
แต่งงาน
แต่งงาน
ว้ายแม่แต่งงานมาสั่นแม่
ว่าจะไงลูก
แต่งงานอีกเรื่องละ
แต่งงาน
พี่เสด็จพี่
คิดดีแล้วบ่
เขาขอบขอบคุณคุณเต่งนะ
แต่งงาน
ที่เต่งจะแต่งงานเพราะเขาไม่ให้.
เอา